อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด เรียกว่าสบายดีทุกท่าน FC มานะครับ กินข้าวรอบดึกนะ FC มาแต่เบิ่งปลานะ FC นี่ กับข้าวก็มีปิ้งปลาเนี่ย มา แกงเนื้อนะครับผม มาแต่เบิ่งปลาในสวิงเฮานะครับผม ขึ้นมากินข้าวกัน เอาแบบเรียลไทม์เลย ไม่ต้องไปสร้างภาพมากมายนะครับผม กินยังไงงั้นอย่างนั้นแหละ FC ไม่ต้องดัดแปลง ความจริงคือความจริง ความจริงคือความจริง กินข้าวค่อยๆ อาบน้ำ โอ้ ลมครับ มา มาหาก็มาเด้อ โอ้ย ปลามัน ไข่เต็มท้อง ปลา มือดัดแปลง บ่มีต่อเติม ของแท้ ไม่ต้องดราม่า นี่ผม ปลาไข่ ไข่เต็มท้อง เยอะมันก็ นี่ กินขี้ปลา ให้ อยากตำ <laughs> นะครับ ก็ทำกัน โอ้ ลมดังด้วย ไข่ ก้าง ห่วย ดังโพดดังโพดนี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาไป ไปแล้ว เอาไปเลย นั่น นั่น บอกเลย ชี้ไป ไข่ ไข่ปลาคาเวียร์ นี่หมกปลาเนี่ย หมกฮวก เออ หมกปลาหยัง โอ้ย ปลาหยัง ปลาลูกคอก หมกปลาลูกคอก เสร็จปะ กินนอน กินมั่ง เอาครับ สวัสดีครับ